ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา
ผู้นำรุ่นใหม่ ซื่อสัตย์โปร่งใส ตั้งใจพัฒนา โปรดเลือก เปรม หมอยา ผู้ช่วยเปรม อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เบอร์3เบอร์3เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่2บ้านบ่อมะแฟน ตำบลผู้คำจาน เบอร์3เบอร์3เปรมหมอยา ผู้ช่วยเปรม อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีความรู้ ความสามารถ ประสานงานได้ทุกภาคส่วน ทำงานเร็ว แก้ไขได้ตรงจุด ประสบการณ์ทำงาน อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบ คิดแบบคนรุ่นใหม่ เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดแบบเดิมๆ ลูกหลานบ้านเราแท้ๆ ขอทำเพื่อบ้านเกิด พร้อมนำเอาความรู้ใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาบ้านบ่อมะแฟนของเรา เข้าทุกตรอก ออกทุกซอย เข้าทุกที่ ออกทุกบ้าน ดูแลทุกครัวเรือน ขออาสาเข้าไปทำงาน รับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านบ่อมะแฟนของเรา ไปด้วยกัน วันพุธที่ 13 สิงหาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โปรดเลือก เปรมหมอยา ผู้ช่วยเปรม อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เบอร์ 3 เบอร์ 3 เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 บ้านบ่อมะแฟน ตำบลผู้คำจาน กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอก็ทำด้วยหัวใจ อยากให้รู้เอาไว้ ไม่เคยยอมใครเหมือนเธอ